สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำจุดฟาร์มของ Legendary ทั้ง สาม จุดนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ จะชื่อจุดว่าจุดเมือง Ridgeback นะครับ จุดที่ drop กล่องทองจะเป็นจุดที่ผม mark ไว้ใน map ตรงนี้ได้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ตั้งเปลวเพลิงตรงหน้าผาสูงชันตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆล่อนลงไปได้เลยครับ ให้เพื่อนๆกดหัวลงมาตรงนี้ได้เลยครับ เราจะมาเจอกับมอนสองตัวนะครับ อย่าไปสนใจครับ วิ่งลงไปที่กล่องได้เลย พอเพื่อนๆได้ของเสร็จแล้วก็ กลับหน้าเมนูหลักได้เลยครับ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆทำวนไปแบบนี้จนกว่าเพื่อนๆจะได้ของที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับ ชุดที่ drop ก็จะมีตามนี้นะครับ มีชุด ราชันแห่งความโศกเศร้า ชุดล่าสัตว์ปีก ชุดจอมคาถาครับ จุดที่สองนะครับ จะเป็นจุดของ วิหารสุริยันนะครับ ให้เราเปิดประตูนี้แล้วก็เดินลงบันไดไปได้เลย ออกขวา แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ เปิดประตู กล่องจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำวนไปแบบนี้ได้เหมือนเดิมเลยครับ ส่วนจุดที่สามนะครับ จะอยู่ด้านล่างขวาของแมปนะครับ ชื่อวิหารสุริยันเหมือนกัน เพื่อนๆตั้งเปลวเพลิงไว้ด้านบนทางขวาของวิหารนะครับ กระโดดขึ้นกำแพงครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆวิ่งลงมาด้านล่าง จะเจอกับกล่องที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งไอเทมที่ drop จะเป็นเลเวล ยี่สิบห้า สูงสุดของเกมแล้วนะครับ ของที่ drop ก็จะมีอยู่ สาม ชุดนะครับ เป็นชุดผู้เฒ่า ชุดตาอินทรี ชุดพาลาดินประกายแสงนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ทั้ง สาม จุด ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้สนุกกับเกม Enshrouded สวัสดีครับ